อ่ะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะ Mister Hackzit Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาอ่าสอนโหลดเกม Gta San เอ่อในมือถือนะครับ ด้วยแอป Happy Chick นะ โอเค บางคนที่เคยเห็นผมสอนโหลดนะครับ ก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่า Happy Chick เนี้ยนะมันสามารถโหลดเกมหลาย ๆ เกมได้นะครับ อ่า ก็ใครที่เคยดูผมนะครับใน Channel Session ที วี Channel เก่านะครับ ก็น่าจะรู้ดีนะ Channel ส่วน Channel เก่านะครับ ก็โดนแฮ็กไปแล้วนะครับ โดยเด็กกระโปกอ่าเด็กโง่ๆคนหนึ่งนะครับ เด็กที่คือเด็กที่มันไม่มี subscribe แต่แบบร้อน subscribe ไง แบบเดี๋ยวลิ้นพันกันโทษ คือเป็นเด็กที่แบบเขาเรียกว่าคล้ายๆร้อน subscribe นะครับ ร้อนร้อนแบบ อ่า เอ้ย กูอยากได้ subscribe เยอะๆเว้ย เออ กูมีแค่หนึ่ง subscribe เอง กูอยากได้พัน subscribe ก็คือมาแฮกของคนอื่นนะครับ ก็พัน subscribe ของผมเนี่ย แม่งก็โดนแฮกไปแล้ว อ่า ก็ผมก็สร้างแนวใหม่ก็ Mister Hackzit นี่แหละ ก็ไม่มีใครมาดูเลยนะ ก็มาดูสักสี่สิบกว่าคน เอ่อสิบเอ่อสิบเก้าคนนะ อ่า โพสต์สองวันแล้วก็มาดูแค่สิบเก้าคน channel เก่านี่ อ่า โพสต์วันเดียวเนี่ยมาดูเป็นร้อยนะ ผมก็รู้สึกท้ออยู่นิดหน่อยนะ ตอนที่อัพคลิปแล้วไม่มีใครมาดูก็ท้อนิดหน่อย แต่ผมก็พยายามอ่ะ เออ ชีวิตคนเรานะ กว่าจะเป็นนัก cast เกมที่ เอ่อ นัก cast เกมที่โด่งดังต้อง เอ่อ ผ่านอุปสรรคที่ยากลำบากมาก่อนนะครับ ก็นะ สู้ๆแล้วกันนะ ให้กำลังใจตัวเองนะ ใครที่ท้อเหมือนผมก็ให้กำลังใจตัวเอง อ่า บอกว่า เอ่อ คือบอกว่าบอกกับตัวเองว่า อ่า เราต้องดังให้ได้นะ ในอนาคตเราต้องดังให้ได้ เป็นนัก cast เกมที่ เอ่อ มีคนมาดูเยอะๆเยอะแยะนะผมจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็มาเข้าเรื่องสอนโหลดกันเลยนะ อ่า หลังจากที่พูดเรื่องราวชีวิตที่ยากลำบากของผมไปนะ โอเค มาเข้าเรื่องเลย โอเคครับ ใครที่ยังไม่มี Happy Chick เนี่ยนะ ผมจะให้ลิงก์ไอโหลด Happy Chick ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเค ก็เมื่อกดเข้าลิงก์ของผมก็เอ่อจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้คุณกดที่ Android Download นะแจ๊ะอ่าสำหรับใครที่เป็น Android นะ แต่สำหรับใครที่เป็น iOS ให้กด iOS Download นะแจ๊ะโอเค ผมเป็น Android นะครับ ผมจะกด Android Download นะ อ่า ก็ อ่ะ เมื่อโหลดไอไอไอแอปนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณติดตั้งมันนะ เมื่อติดตั้งเสร็จก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อ่า ให้คุณค้างแป๊บหนึ่งนะ ค้างแป๊บ โอเค ให้คุณกดเข้าไปที่ Happy Chick ครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ มันช้านิดหน่อยนะครับ โอเค กด skip ไปเลยนะ skip กด skip ดิ โอเค มันก็จะ loading อย่างนี้นะ ตอนแรกๆโอเค ปล่อยมันไป โอเค มันขึ้นอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้คุณกดที่ Android นะ แล้วก็ Hot โอเค นี่นะครับ เกม จี ที เอ นะครับ San นะ Grand Theft Auto San Andreas นะ Hot อันดับหนึ่งของ Happy Chick เลยนะ อ่า ตอนที่ผมเคยสอนเอ่ยโหลดในนี้นะครับ มาก่อน คือมัน มันโหลดไม่ได้ใช่ไหม สมัยก่อน แต่ตอนนี้เขาแก้ไขแล้วนะ คือแก้ไขทุกอย่างแล้ว โหลดได้แล้วนะครับ ในนี้นะ โอเค สามารถโหลดได้แล้วนะ กดดาวน์โหลดเลยนะ โอเค มันก็จะปรับเปลี่ยน นะ เห็นไหมจากอันเก่าก็ เป็นแบบอะไรไม่รู้แต่ คือมันอัปเดตมาใหม่ มันเป็นอย่างนี้แล้วนะ เห็นไหมโคตรเท่ เออ ใช้สะดวกขึ้นด้วยนะ โอเค กดที่ดาวน์โหลดเลยนะ อ่า ก่อนที่จะกดดาวน์โหลดนะครับ ต้องเว้นเนื้อที่สักสามจิกนะ อ่า ตอนโหลดเนี่ย อันนี้ตอนโหลดไปเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆข้อมูลนะ ที่ยังไม่แตกไฟล์ประมาณ หนึ่งจุดแปด จิก อ่า เราไม่ต้องไปแตกไฟล์เองนะ คือถ้าเราโหลดอันนี้เสร็จ คือแอปตัวนี้มันจะแตกไฟล์ให้เราเองนะ เมื่อ เอ่อ โหลดไอ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่า มันจะขึ้นรูปกล่องใช่ไหมอ่า ให้ ให้บาง ไอ ให้คน ให้คุณ เออ ให้คุณกดที่รูปกล่องนะ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดของมันไปปุ๊บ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  อ่า แล้วก็ อ่า เมื่อดาวน์โหลดของมันไปเสร็จแล้วนะ เราก็สามารถกดเล่นได้เลยนะครับ อ่า ไอตัวรูปกล่องเนี้ยมันเป็นตัว เอ่อ แตกไฟล์นะ อ่า มันก็ ตอนโหลดมาผมก็บอกไว้แล้วนะครับ มันยังเป็นตัวข้อมูล แต่พอเราโหลดไอตัวข้อมูลอันนี้เสร็จแล้ว อ่า มันจะขึ้นรูปกล่องก็เหมือน อ่า ตัวแตกไฟล์แล้วมันก็แตกไฟล์ให้เราแล้วก็นะเล่นได้เลยนะ ก็ง่ายๆนะครับ กดดาวน์โหลดไปแล้วก็ปล่อยให้ ปล่อยให้มันดาวน์โหลดเสร็จก็ให้มันขึ้นรูปกล่องคุณก็กดรูปกล่องแล้วมันก็ดาวน์โหลดของมันไปแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเล่นได้เลยนะครับ แค่นี้นะ โอเค กดดาวน์โหลดเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ โอเค ผมจะ เอ่อกดออกแล้วกัน โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็เล่นได้เลยนะครับ โอเค อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อ่า อันนี้ผมยังไม่ได้โหลดเกม จี ที เอ San เลยนะ ลบไปนะครับ อ่า ไปโหลด Gangstar นะ โอเค ผมว่าจะทำ Easter egg Gangstar ต่อเนี่ย เออ นะ ว่าจะหาจุดบั๊กของ Gangstar อยู่ นะ เล่นเกม จี ที เอ San เบื่อแล้วไปเล่น Gangstar บ้าง เออ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน